Integrate Denon มาใหม่เยอะมากสวยๆครับ
โอ้ นี่ เดนนอน
ครับ นี่ตัวละ พิเศษสำหรับ FC คุณพจน์ก็ 7,500 บาท
ครับผม 7,500 บาทนะ
อันนี้ Integrate ตัวละ 6,000 บาทอ่ะ 6,000 บาทครับ
นี่ครับ
Integrate สวยๆเลยครับผม งานประมูล
โอ้ อันนี้ก็เป็นงานประมูลมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้งานประมูลม
โอ้สวยมากเลยเดี๋ยวผมขอ
รามคำแหง มหอการค้าไทย ผม
เดนนอนนะครับ เดี๋ยว บางคนชอบดูรุ่นไง
ใช่ <laughs>
อ่ะ อาจจะถ่ายไวนิดนึงนะครับท่านผู้ชม
รุ่น
อ๋อนี่
ซีดีรุ่นใหญ่
ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ 7,500 บาทครับ
7,500นี่เดี๋ยว
ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
นี่ซีดีครับ อันนี้เกือบแสน FC คุณพจน์เอาไป 90,000 บาท
โอ้โหนี่
<laughs>
90,000 บาทนะ <laughs> นี่ดู เดี๋ยวจะตะลึงตาค้าง ส่วนมากเขาที่เขาเล่นกันนะเขาจะเห็นแล้วเขาจะแบบเหมือน ถามราคาทันทีเลย
คู่ล่างแสนกว่าบาท
คู่นี้แสนกว่าบาทนะครับ คู่ล่างแสนกว่าบาทโอ้โห อันนี้ เป็นรุ่นไหนเนี่ย อันนี้โอ้โห
เป็นแอมลอดครับ
สุดยอดเลย
นี่คู่นี้ก็แสนกว่าบาท ชุดนี้ก็มาใหม่ ชุดนี้มาใหม่
โอ้โหนี่
บาร์ตันอเมริกา
เดี๋ยวนะ ตั้ง ของอเมริกานะครับ
นี่ชุดเดิมครับ
โอ้โหนี่คือขุมพลังนะครับอยู่ข้างใน
<laughs>
นะใครอยากเห็นสินค้าที่มัน ต้องเรียกว่ามันเป็น high-end ดีกว่านะ
ครับผม
ระดับ high-end นะครับข้างในเนี่ย คือ โอ้โห <laughs> เยอะเยอะ
<laughs> พอมีให้ชมครับผม
ครับผม